สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับพูดถึงทุกๆคนเนี่ยเขามักจะมีสูตรลับในการที่จะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองเหมือนคนทำกับข้าวเนี่ยแต่ละคนทำอร่อยไม่เหมือนกันเขาก็บอกแหมทีเด็ดของเขาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเครื่องเทศอะไรบ้างใช่ไหมทีนี้การทำงานของเราเนี่ยทั้งสองคนนะพี่ออสเราเองคิดว่าการที่เราเดินทางมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยสูตรลับความสำเร็จของเราคืออะไร
เป็นความสัมพันธ์ฮะอาจารย์ความสัมพันธ์ในทีมงานความเข้าใจในทีมงาน
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ เป้าหมายที่เราจะก้าวเข้าไปสู่ความสำเร็จร่วมกันนะอาจารย์แล้วก็สิ่งต่างๆที่เราจะสรรสร้างเนี่ย
ครับ
ที่เราศึกษามาเรียนรู้มาเรามอบให้กับทีมงานให้หมดเลยนะฮะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทีมงานเขาอยากจะทราบอยากจะรู้เนี่ยนะฮะอาจารย์ที่จะก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จด้วยกันอาจารย์
ครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของสายสัมพันธ์
ครับ
มาก่อนนะครับในขณะเดียวกันผมได้ยินนักธุรกิจส่วนใหญ่พูดคำว่า
ใช่
coaching หมายถึงว่าการ train หรือการให้ความรู้กับทีมงานเนี่ยมีส่วนสำคัญยังไงแล้วก็ตัวทั้งสองท่านเนี่ยใช้หลักการนี้กับทีมด้วยไหมฮะ
ใช่ครับผมเพราะว่าหลักการที่เราจะ
ครับ
train ให้กับทีมงานเนี่ย ก็อย่างเช่นน้องไลเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายผลิตภัณฑ์ก็จะ
ครับ
train เรื่องราวของผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็จะ
อืม ครับ
train ในเรื่องราวของแผนการตลาดนะอาจารย์ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
เรื่องแผนการตลาดเรื่องการเกษตรอย่างเงี้ยฮะนี่ก็จะเป็นหน้าที่ที่ผมจะต้องดูแลอยู่
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เวลาเราลงภาคสนามเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราก็จะใช้วิธีการสลับกันเพราะว่าตัวผมเองกับคุณน้องไลเนี่ยก็จะลงภาคสนามเป็นรหัสคู่ไปด้วยกันฮะอาจารย์นี่ก็คือจะเป็นอีกข้อหนึ่งนะฮะที่อยากให้ทีมงานเขาทำตามแบบนี้เพราะว่าลงภาคสนามในแต่ละที่ในแต่ละถิ่นเนี่ยก็จะมีทั้งท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรีน้องไลเนี่ยก็จะมีหน้าที่คุยผลิตภัณฑ์กับท่านสุภาพสตรีเรื่องความสวยๆงามๆเรื่องผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเกี่ยวกับ
ครับ ครับ
ผู้หญิงไปแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็จะเน้นเรื่องแผนการตลาดนะฮะให้เขาได้ทราบว่าการที่เข้าสู่ธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยรายได้จะมาจากช่องไหน
อืม
พอมาถึงตำแหน่งนี้แล้วคุณจะได้อะไรถึง Diamond Grand แล้วคุณจะได้อะไรอย่างเงี้ยฮะสิ่งที่ผมจะทำแล้วก็ลงทำในภาคสนามจริงแล้วก็
ครับ ครับ
แนะนำให้กับทีมงานแล้วก็ train ทีมงานในลักษณะนี้ครับผมอาจารย์
คิดว่าในคนที่จะเป็นผู้นำทีมให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาควรต้องเป็นคนแบบไหนฮะผู้นำทีมที่จะสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายนะผู้นำคนนี้ส่วนตัวแล้วจากประสบการณ์เขาควรต้องเป็นคนแบบไหนมีบุคลิกแบบไหนจึงจะสามารถนำทีมไปสู่ความสำเร็จได้
ครับสภาวะของผู้นำที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยอันดับแรกเลยนะฮะหนึ่งเขาจะต้องมีความกล้า
ความกล้า
นะความกล้าแล้วก็แนวคิดคือpositive thinking คือเป็นคนคิดบวกนะฮะแล้วก็เวลาเรายกตัวอย่างเช่นวันนี้นะครับมีสัมมนาที่นี่นะครับแล้วก็เชิญเขามาเข้าเขาจะไม่ปฏิเสธเลยเพราะว่าหลักการสร้างผู้นำเนี่ยผมจะคิดเสมือนว่า
ครับ
ผู้นำเนี่ยเปรียบเสมือนเหล็ก
ครับ
นะครับเปรียบเสมือนเหล็กถ้าเราจะตีมีดให้ดีๆสัก เล่มหนึ่งเราจะต้องมีเหล็กที่ดีแต่ถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้เราไปเจอผู้นำแล้วเสร็จปุ๊บถ้าคนผู้นี้เขาเปรียบเสมือนตะกั่วหรือว่าเปรียบเสมือนเหล็กที่ไม่ดีเนี่ย
<chuckles>
เราก็ไม่สามารถที่จะมาตีเหล็กได้
ครับ
นะฮะอาจารย์สำหรับการที่เราเหมือนการสร้างผู้นำเนี่ยก็จะเหมือนกับเราเจียระไนเพชรฮะอาจารย์
อืม
เพราะว่าสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นใน Giffarine ได้เนี่ยผู้นำที่จะประสบความสำเร็จได้เขาจะต้องมีสภาวะผู้นำที่เป็นตัวตนจริงๆฮะอาจารย์
สภาวะผู้นำที่เป็นตัวตนนั่นหมายถึงว่าเขาต้อง 100% เรื่องนี้จริงๆเมื่อกี้พี่ออสบอกสตาร์ทจากความกล้านะ
ใช่ครับอาจารย์ ครับ
นี่เรามาถามเรื่องแรงบันดาลใจกันบ้างนะรายการของเรานี่ Gift Inspire อยู่แล้วนะฮะสร้างแรงบันดาลใจเขาบอกว่าบางคนนะแรกๆแรงบันดาลใจก็
ครับ
เต็มเปี่ยมแต่สักพักหนึ่งเนี่ยแรงบันดาลใจมันหล่นหายไป จะมีวิธีไหนไหมว่าคนที่แรงบันดาลใจหมดเนี่ย จะไปเติมหรือจะไปหาเพิ่มจากที่ไหนได้บ้างครับพี่ไลมีคำแนะนำนะคนที่ครั้งแรกคึกคักมากอยู่ดีแรงบันดาลใจมันขาดหายไปเนี่ยจะไปหาเติมจากที่ไหนได้
ก็ เริ่มแรกเลยนะคะ ถ้าตัวเราเองเนี่ยก็คือลูกค่ะ
อ่า ลูก
ซึ่งตื่นขึ้นมานี่เจอกันอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ถ้าวันไหนเหนื่อยก็จะว่าเห็นลูกเฮ้ยวันนี้แรงบันดาลใจของเราก็คือลูกนะ
อืม
เราอยากให้เขามีทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่ว่า เราไม่มีสมบัติอะไรให้เราต้องมาสร้างกับ
ครับ
Giffarine นะ เราต้องวิ่งต่อนะ
ครับ
แล้วเราก็จะตัวเราเองก็จะ
ครับ
คือทีมงานเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนกันคล้ายๆกัน ก็จะชวนกันเข้าไปสัมมนาไปอบรมไปฟังผู้ประสบความสำเร็จซึ่ง
อืม ครับ
ตรงนั้นนะคะมันจะได้กลับคืนมาทั้งหมด
อืม
พอกลับคืนมาเราก็จะมีแรงบันดาลใจที่จะวิ่งวิ่งเพื่ออะไร เราต้องการอะไรเป้าหมายเราคืออะไร
อืม ครับ
ตรงนั้นนะคะ คือทุกวันนี้ที่อยู่ได้
เหมือนกับว่าให้นึกถึงคนที่เรารัก
ใช่ค่ะ
เวลาแรงบันดาลใจขาดหายไปว่าเอ๊ะแล้วเขาจะอยู่ยังไงถ้าเกิดเราไม่สู้เขาจะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อยู่ยังไงเวลา
ใช่
ใช่
แรง
ฮะอาจารย์
ค่ะอาจารย์ใช่
บันดาลใจหายเนี่ยให้นึกหาคนที่เรารักเอาไว้แล้วมีไหมฮะทีมงานที่ แรกๆแรงบันดาลใจเต็มเปี่ยมเลยพอทำไปสักพักหนึ่งหายเนี่ยไปกระตุ้นยังไงพี่ออส
ก็มีฮะอาจารย์มีก็ถือว่าจะมีก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแทบทุกสายงานนะฮะอาจารย์แต่
คนเราก็เป็นทุกคนแหละ
ครับ
ใช
เหมือน
ใช่
่
1ปีมี12เดือนเราก็ไม่ได้ว่าขยันทุกวันนะ
ใช่ฮะอาจารย์
ใช่ค่ะอาจารย์ใช่
ครับ
แล้ววิธีการที่ผมจะกระตุ้นทีมงานได้เนี่ยอันดับแรกผมจะถามปัญหาที่เขาเจอมาก่อน
ครับ
คือถามปัญหาที่เขาเจอมาก่อนเพราะว่าการที่แรงบันดาลใจหดหายเนี่ยจะเกิดจากการที่เขาไปเจอปัญหาเจอข้อโต้แย้งเจอสิ่งต่างๆที่เขาไปกระทบจิตทางด้านจิตใจเขามา
ครับ
พอหลังจากที่เขาเล่าเรื่องราวต่างๆที่เขาไปเจอมาให้ฟัง นะครับเราก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเปาะทีละเปาะทีละเปาะแล้วเราก็ดึงแรงบันดาลใจเขากลับมาโดยการพาเอางี้นะครับน้องนะครับถ้าเกิดสมมติว่าอย่างน้องเจอปัญหาอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็แสดงว่า
ครับ
ความรู้ของเราเนี่ยยังไม่พอแล้วล่ะเราต้องเข้าห้องประชุมนะเราต้องเข้า walk นะที่สัมมนาตรงจุดไหนทุกที่ที่มีห้องสัมมนาเนี่ยผมจะดึงเขาเข้าห้องประชุมพอทุกคนที่เข้าห้องประชุมเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะอยู่ในเคสของนี้อีกละอาจารย์คือถ่านในเตาพอดึงเข้ามาเสร็จปุ๊บเหมือนกับว่าเราหยิบถ่านก้อนนั้นน่ะที่อยู่ข้างนอกอ่ะที่กำลังจะดับแหล่ไม่ดับแหล่เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราหยิบเข้ามาในเตาเสร็จปุ๊บถ่านก้อนนั้นก็จะกล้าขึ้นมาอีกทีหนึ่งฮะอาจารย์
ครับ ครับเราก็ได้เขาเรียกว่ากุศโลบาย
ครับ
ในการที่จะบริหารทีมงานนะให้เขามีแรงกระตุ้นอยู่ตลอดทีนี้พูดถึงเรื่องความฝันกันบ้างเขาบอกโลกใบนี้บางทีความสำเร็จก็เกิดขึ้นจากความฝันความฝันเนี่ยหรือจินตนาการที่เราอยากจะไปให้ถึงเนี่ยฮะบางคนมีฝันขนาดใหญ่มากนะอาจจะอยากมี
ครับ
ยกตัวอย่างนะฮะบ้านราคาเท่าไหร่ก็ว่ากันไปอยากจะมีคุณภาพชีวิตแบบไหนก็ตามฝันใหญ่มากแต่แปลกบางคนไปไม่ถึง พอจะมีบทสรุปไหมฮะสำหรับคนประเภทนี้ว่าทำไมบางคนฝันใหญ่แต่ไปไม่ถึงนะ
คนที่มีแรงบันดาลใจสูงๆนี่ฮะอาจารย์กรณีที่ว่าเขาอยากจะได้มากๆอยากจะได้เยอะๆแต่พอเข้ามาถึงจุดหนึ่งเสร็จปุ๊บเอ้าสิ่งที่ตัวเองทำมาระยะหนึ่งแล้วทำไมไม่ได้อย่างที่คิดเนี่ย
อืม ครับ อืม
คือขาดอันดับแรกเลยนะฮะอาจารย์ขาดการเรียนรู้
ครับ ขาดการเรียนรู้
ใช่ฮะ
คนที่มีแต่ฝันแต่ไม่ยอมเรียนรู้นี่ยากนะ
ใช่
ยากครับอาจารย์เพราะว่าสิ่งต่างๆที่เราจะทำอะไรก็ตามแต่นะฮะอาจารย์ข้อสำคัญที่สุดมากๆเลยคือการรู้จริง
ใช่ไหมฮะครับ ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นธุรกิจกิฟฟารีนหรือธุรกิจไหนก็ตามแต่ที่เราจะสรรสร้างที่เราจะทำเนี่ยเราต้องรู้จริงไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆที่ทางบริษัทเขามอบให้
ครับ
การแข่งขันนะฮะการแข่งขันท่องเที่ยวต่างประเทศหรือรางวัลโบนัสอะไรต่างๆที่ทางบริษัทปูทางหรือว่า ทำแบบแปลนไว้ให้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่รู้จริงๆเราไม่รู้จริงเราไม่เข้าใจเราไม่เข้าใจระบบเราไม่เข้าใจอะไรซะเลยเนี่ยหลักการทำงานเนี่ยจะยากขึ้นแล้วก็การที่จะเดินทางไปสู่เป้าหมายเนี่ยตรงนี้แหละอาจารย์เขาจะไปไม่ถึง
ครับ อืม
และข้อสำคัญที่สุดเนี่ยเวลาเราจะทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่เราต้องตั้งใจศึกษาเรียนรู้ เราอย่าเป็นน้ำล้นแก้วฮะอาจารย์
ครับ
ครับ
เหมือนกับว่าคนที่มีฝันเนี่ยต้องมาสร้างเครื่องมือหาความพร้อมของตัวเองด้วยนะ
ใช่ฮะอาจารย์
มิฉะนั้นแล้วมันจะกลายเป็นคนเพ้อฝัน
ใช่ครับ
เพราะว่าฝันอย่างเดียวแล้วก็นั่งเฉยๆไม่ปรับตัวเองไม่พัฒนาตัวเองเขาบอกว่าการพัฒนาตัวเองก็จะเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้เราเดินทางไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นทั้งสองท่านให้ความสำคัญกับคำว่าการเรียนรู้มากๆเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะมาคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของการบ้านของผู้บริหารนะที่เราพูดแบบนี้เพราะเขาบอกว่าเวลาเป็นนักเรียนกลับไปที่บ้านก็จะมีการบ้านกลับไปทำไปทบทวนแต่สำหรับคนเป็นผู้บริหารแต่ละวันเขาออกไปทำงานเนี่ยกลับบ้านเขามาทบทวนอะไรกันบ้างช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ
ครับ ครับ
ครับ
เพราะว่าการสร้างเครือข่ายเนี่ย สร้างเครือข่ายพอเราสร้างได้จะเสร็จได้ฮะอาจารย์สร้างแล้วเสร็จได้ด้วยเพราะว่า
อืม
หลักการตรงนี้นะครับพอเราสร้างเครือข่ายเนี่ย ระบบของการเดินของระบบเนี่ยจะขยายตัวออกไปเรื่อยๆขยายตัวออกไปเรื่อยๆแล้วก็สำคัญใน
ครับ
Giffarine เราเนี่ยจะมีระบบของการ License of Network คือจะไม่ตัดใครออกจากเครือข่าย
ครับ
ทั้งผู้บริโภคทั้งนักธุรกิจหรือแม้แต่เป็นนักธุรกิจที่ไม่ใช่เป็นมืออาชีพแต่ทำเป็นงานอดิเรกก็เราทุกคนหรือว่าทุกท่านที่อยู่ในเครือข่ายยังสามารถอยู่ร่วมกันได้ทั้งหมดนะอาจารย์
อา